Sādhu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Devassavanakāro ayambhadantā. 10 นิ้วข้าพเจ้า จะขอน้อมเกล้าขึ้นเหนือเศียรสิโรโรจน์ เทพยดาเจ้าจงปรีเปรมปราโมทย์ มโนสารจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ ขัตติยวงศ์อันเรืองเดช อีกท้าวไทยเทเวศร์ทั่วทิศา ลั่นฆ้องชัยเก้าลา ต้อนรับเทพเทวา นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สักโก เทวินโท ข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญเชิญท้าวสักกะองค์อมรินทร์อินทราธิราชเจ้า จอมโลกโลกาพร้อมเทพยดาเจ้าถ้วนทุกสถาน พิมานแมนแดนสวรรค์ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ทั่วถึง 16 ห้อง ช่องชั้นฟ้าในแสนโกฏิจักรวาล เมื่อได้สดับสารตามทิพยโสต ขอจงโปรดมาร่วมอนุโมทนาสาธุการ ขอจงมาเป็นสักขีพยานและมาเป็นประธานในพิธี ข้าพเจ้าขออัญชุลีอัญเชิญพระพิฆเนศวรเจ้า พระวิษณุกรรมเพชรฉลูกันปัญญาสดและไกรสร ข้าพเจ้าขออัญเชิญเสด็จลงมาคุ้มครองและป้องกัน สัพพยันตรายอย่าได้มาก้ำกรายในพิธีมงคลในครั้งนี้ ด้วยว่าวันนี้ ณ วังปู่ปาริจิต นาลุงพลป้าแตน บ้านจำปาดงแห่งนี้ นำโดยคุณชัยพล คุณสมพร พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนทุกท่านทุกคนทั้งหลาย ได้กระทำการอันเป็นมหามงคลยิ่ง ได้จัดตั้งศาลวิมานพรหมขึ้นไว้ในสุภวสถานที่แห่งนี้ จึงได้อัญชุลีอัญเชิญองค์พรหมเลศสยัมภู มาสถิตประดิษฐานขึ้นสู่อยู่ยังแท่นที่ เพื่อให้ผู้คนได้กราบไหว้สักการะและขอพร และเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ให้ธุรกิจหน้าที่บริษัทมนโอมโฮมทรัพย์ แบรนด์ทีพีสกิน ให้มีความเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จ ให้ได้มีกำไรเป็นร้อยล้านพันล้าน ปราศจากอุปสรรคและปัญหาทุกประการ ทั้งอนาคตและปัจจุบัน จึงขออัญเชิญเหล่าทวยเทพเทวาทั้งหลายให้แจ้งประจักษ์ตามหลักการ อันพระสยมพรหมยาน พระอิศวร พระนารายณ์ ท้าวสักกะเทวราช พรหมาธิราชเจ้า ท่านท้าวมาตุรี ท้าววรีวราชศาสนัยไตรตึง อัญเชิญถึงท่านท้าวมหาพรหม ท้าวกบิลพรหม และพระพรหม ผู้เหมาะสมกับงานพิธี นอกจากนี้ก็ยังมีเหล่าอมรินทร์อินทา พระแม่อุมาเทวี พระนางรัศมี พระนางสุรัสวดี แล้วยังมีเทพอรชุนผู้ประกอบไปด้วยบุญญาฤทธิ์ อีกทั้งพระอาทิตย์และพระจันทร์เชิญมาด้วย เหล่าเทเวศเทวา ขอจงมาชุมนุมกันในงานมงคลในวันนี้ทุกๆพระองค์ด้วยเทอญ ลั่นฆ้องชัยเก้าลา เรียนเชิญคุณชัยพลและคุณสมพรนะครับ โปรยข้าวตอกดอกไม้ที่องค์พรหมนะครับ โปรยสูงๆนะครับ ทำกิจการงานใดๆก็จะสูงยิ่งๆขึ้นไป เสร็จแล้วก็มาโปรยที่พลับพลาพิธีนะครับ และก็ศาลเจ้าที่ตายายด้วยนะครับ ณ บัดนี้